ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ดูแลเพื่อนตลอด สิบแปด ปีเต็ม เปิดภาพ ตุ๊กเดือนเต็ม คอยดูแลเพื่อนรัก ลินดาค้าธัญเจริญ ตลอด สิบแปด ปีเต็ม เปิดภาพ ตุ๊กเดือนเต็ม สาลิตุล คอยดูแลเพื่อนรัก ลินดาค้าธัญเจริญ ตลอด สิบแปด ปีเต็ม จนวินาทีสุดท้ายของชีวิต นี่แหละเพื่อนแท้ นับได้ว่าเป็นข่าวเศร้าของวงการบันเทิงไทยอีกแล้ว เมื่อทางด้านตุ๊กเดือนเต็ม สาลิตุล แจ้งข่าวเศร้า ลินดาค้าธัญเจริญ อดีตนางเอกดังเสียชีวิต หลังเจ้าตัวนอนป่วยติดเตียงมานานหลายปีแล้ว สำหรับสาเหตุการเสียชีวิตของลินดาค้าธัญเจริญ โดยลินดาค้าธัญเจริญ เสียชีวิตจากภาวะปอดติดเชื้อ ส่วนโรคมะเร็งและโรคอื่นๆที่เป็นหายหมดแล้ว โรคมะเร็งก็หายมานานแล้วด้วย แต่เป็นผู้ป่วยติดเตียงมาตลอด เจาะคอตั้งแต่เป็นโรคมะเร็ง สิบแปด ปีที่ป่วยติดเตียงมา เลยทำให้มีการติดเชื้อได้ง่าย และต้องบอกเลยว่าระยะเวลา สิบแปด ปีที่ผ่านมา ตุ๊กเดือนเต็ม เพื่อนสนิทของลินดาค้าธัญเจริญ คอยดูแล แวะเวียนไปช่วยดูแล และไปเยี่ยมเยียนไม่เคยขาด ตลอดเวลาจนกระทั่งลินดาค้าธัญเจริญ เสียชีวิต เรียกได้ว่านี่แหละคือเพื่อนที่แท้จริง ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ